สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ อัปเดตนะคะ เอ่อ ให้น้องๆกินอาหารนะคะ ลูกค้าเนอะทั้งแปดตัวนะคะ คอกนี้จะเป็น เอ่อ คอกแม่เมษานะคะเนาะทั้งแปดตัวนะคะ นี่เนาะเดี๋ยวจะให้อาหารเย็นให้ดูนะคะ เอ่อ อาหารที่ใช้ก็จะเป็นโรเยนคานินนะคะ สูตร starter ดูตรงนี้นะคะ เวลาซื้อเนาะก็ถ้าไม่มีตัวนี้ก็สามารถใช้เป็นมินิป๊อปปี้ได้เหมือนกันนะคะ เอ่อทั้งจะแช่น้ำร้อนให้นิ่มนะคะ โอ้มีแต่หิวข้าวอ่ะแช่น้ำร้อนให้นิ่มห้านาทีนะคะ ลูกค้าเราก็ให้เขาทานเนาะอ่าโอเคโอเค อ่าหิวหิวหิวอ่าโอเคแช่น้ำร้อนให้นิ่มห้านาทีนะคะ มันก็จะอืดอย่างนี้เนาะนะคะ เราก็ให้เขาทานได้นะคะ ให้ปล่อยให้ลุยเลยนะคะคอกแม่เมษาเนาะกินเก่งกันทุกตัวนะคะ ลูกค้าเนาะหิวหิวนะคะ อันนี้ให้เป็นมื้อเย็นนะคะ อ่ะพูดยังไม่ทันเสร็จอ่ะกินกันใหญ่เลยนะคะ ปล่อยปล่อยทานเลยนะคะเนาะ โอเค ก็กินเก่งกันทุกตัวนะคะ ยังมีเด็กๆสปิต หาบ้านอยู่นะคะ สนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมแล้วกันเนาะ โอเคเนาะเออน้องจะกินอาหารตัวนี้นะคะ อีกสักสองถุงนะคะ ลูกค้าถ้าอยากเป็นยี่ห้ออื่นเนาะกินแต่อาหารนะคะอาหารโรเยนคานินนะคะ นมไม่ทานขนมหมาไม่ทานนะคะ รออายุสามเดือนถึงทานอย่างอื่นได้นะคะเนาะ ก็แข็งแรงกันทุกตัวนะคะ กินเก่งทุกตัวนะอ่ะดูหน้านิดนึงอ่า ตัวนี้อ่ะ ตัวเมียนะคะอ่า อ่า ลุยเลยนะคะ ตัวเมียค่ะ ลูกค้าก็เตรียมอุปกรณ์การเลี้ยงไว้ได้เลยนะคะ ตัวเมียค่ะ เออใครจะนัดดูคิวน้องๆก็ทักมาสอบถามเพิ่มเติมแล้วกันเนาะโอ้ตัวนั่นเดี๋ยวตัวนี้อันนี้ตัวผู้ค่ะ โอเค นะคะอ่าตัวผู้ค่ะ รอๆเลยนะคะอ่า ตัวเมียค่ะ แล้วก็เออ ปล่อยลุยอะ <laughs> ตัวผู้ค่ะกินต่อลูกอ่าตัวสุดท้ายนะคะแปดตัวค่ะคอกแม่เมษาตัวเมียค่ะ โอเคเนาะ ก็ชุดนี้พร้อมย้ายบ้านวันที่ยี่สิบสามนะคะ นัดดูตัวเด็กๆได้เนาะนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ